Chào các em, สวัสดีค่ะ นิสิตทุกคน ขอยินดีต้อนรับนิสิตทุกคนเข้าสู่รายวิชา Tiếng Việt giao tiếp ภาษาเวียดนามเพื่อการสื่อสาร Cô tên là Hoài, อาจารย์ชื่อ Hoài ค่ะ เป็นอาจารย์ชาวเวียดนามที่รับผิดชอบรายวิชาภาษาเวียดนามเพื่อการสื่อสารของสำนักศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นิสิตที่ลงเรียนรายวิชานี้จะได้ศึกษาเกี่ยวกับคำศัพท์ และรูปประโยคการสนทนาต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับเจ้าของภาษาโดยตรง นอกจากนี้ก็ยังได้รับความรู้ด้านวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม และชาวเวียดนามอีกด้วยค่ะ นิสิตหลายคนคงสงสัยว่าภาษาเวียดนามเรียนยากไหมคะ ไม่มีพื้นฐานเรียนรายวิชานี้ได้ไหมคะ ซึ่งสำหรับการจัดการเรียนการสอนของรายวิชานี้ เราจะเน้นการฝึกปฏิบัติโดยผ่านกิจกรรมสนุกสนานต่างๆ เช่น การฝึกออกเสียง การสะกดคำศัพท์ การใช้คำศัพท์ และการประยุกต์ประโยคต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นมาเรียนภาษาเวียดนามกับโกฮว่ายนะคะ Cảm ơn các em. ขอบคุณนิสิตทุกคนค่ะ.